พีเคปิยวัฒน์ตอบแล้ว ภาพรดน้ำมนต์หลังถูกทักตาไม่มีแวว โดนทำของใส่ทำเอาหลายคนต่างขยี้ตารัวๆเลยทีเดียว หลังได้เห็นภาพจากเพจดังอย่างเจ๊มอย108ที่ได้ลงไว้เป็นรูปของพีเคปิยวัฒน์ขณะรดน้ำมนต์และในเพจดังได้เขียนข้อความระบุไว้ว่า พี่ชายพีเคพาน้องไปปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หลังมีคนทักว่าพีเคตาไม่มีแววดำเหมือนคนแก่ เหมือนโดนของพี่หนุ่มไม่เคยเชื่อเรื่องนี้ แต่หลังจากใช้ชีวิตคอยดูแลและสัมผัสหลายๆอย่าง รวมถึงพระสายปฏิบัติหลายองค์ ที่เคารพนับถือทักขออโหสิกรรมให้คนทำนะ บาปกรรมมีจริง ขอให้ได้พบกันชาตินี้ชาติเดียว อย่าให้มีเวรกรรมต่อกันอีกเลย ด้านเจมอย108ได้ระบุอีกว่าอะไรนะ คนเล่นของใส่พีเคจะป่วยไปเอง โอเค ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ขอให้หลุดพ้นละกัน ฮัลโหล เลิกมาดื่มมา drink ก่อนล่าสุดทางด้านพีเคปิยวัฒน์ได้ออกมาพูดถึงภาพดังกล่าวแล้ว โดยบอกแค่ไปไหว้พระพรมน้ำมนต์แค่นั้น โดยพีเคได้บอกว่าต้องขออภัยกับข่าวที่คนเมาส์กันออกไปนะครับ ไม่รู้ว่าหลุดไปยังไง แค่ไปไหว้พระพรมน้ำมนต์ คนก็เขียนกันไปเรื่อย เฮ้อ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ